เอาละครับกราบสวัสดีน้องๆชาวไทยกันด้วยนะฮะวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งกันอยู่ในช่องพี่เดฟทีวีเช่นเคยวันนี้นะพี่ก็อยู่ใน GTA fivem ใน EP ที่ 3 กันแล้วกับการหาตังค์ในเมืองนี้ ก็งานต่อไปที่พี่จะทำใน EP ที่ 3 นี้ก็คืองานทุบอิฐนะฮะก็ยังไม่เคยทำเลยก็จะเป็นงานที่ 3 เดี๋ยวจะไปลองทำเลยละกันก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยละกันนะครับ ไปกับรถคู่ใจของพี่ก็คือมินิคูเปอร์คันแรก ต้องเก็บตังค์ซื้อตอนแรกว่าจะซื้อมอไซค์ใช่ไหมครับก็ตอนนี้ รู้สึกว่าเก็บตังค์ไม่อยู่คือเมื่อวานเหลือประมาณ 1,400 1,800 2,000 กว่าบาท ลืมเก็บรถครับสุดท้ายรถโดนยึดอยู่ที่พาวก็ต้องไปเบิกเสียตังค์อีก800โอ้ทำงานไม่คุ้มค่าเลย คือเสียกับเสียอย่างเดียวเลยอะเสียกับไอ้ตรงที่เบิกรถนี่แหละ แล้วก็ ซ่อมรถเนี่ยขับแม่งไม่รู้ไม่ชี้อะไรกันไม่รู้ชนกันมั่วหมดเลย เดี๋ยวพังแหลกเดี๋ยวพังแหลกก็ต้องซ่อมอีกนี่น้ำมันก็จะหมดอีกแล้วนะ อะไรกันก็ไม่รู้ เดี๋ยวต้องไปเติมน้ำมันอีก เป็นงานแรกเลยนะอันนี้พี่ยังไม่เคยทำนะฮะงานทุบอิฐ เราต้องไปลองดูครับว่าเราจะได้เงินสักเท่าไหร่ โอ้ ใครที่เล่นในประเทศนี้ก็สามารถแอดกันมากันได้นะครับหรือว่าหลังไมค์มาได้เลย ผมก็ไม่มีเพื่อนเล่นเหมือนกันนะ นานๆทีจะเจอเพื่อนอ่ะเพื่อนเล่นมั่งบางวันก็เงียบกริบเล่นอยู่คนเดียว ขับรถวนไปวนมาหาเงินหาทองไม่รู้เงินไปอยู่ตรงไหนหมดนะฮะ หายทุกวัน อ้าวอะไรอ่ะ ขวามือของเรางานแพนด้าเป็นงานแรกที่ EP แรก ให้อาหารแพนด้าและเอาเนื้อแพนด้าไปขาย ก็จะถึงแล้วครับ นี่ปะวะ อยู่ไหนนะหวังว่าจะมีคนทำเยอะนะ ไม่ใช่ไปแล้วเงียบกิ๊บเลยอ้าวโอ้โหเส้นทางขึ้นอย่างนี้เลยเหรอ เอางี้เลยเหรอ อ้าว เส้นทางได้สุดจัดมาก เย่เอ้ยเอ้ยเอ้ยลืมเติมน้ำมันเฮ้ยมีปั๊มอยู่ข้างหน้าโอ้โชคดีเดี๋ยวไม่เป็นไรเข้าไปเติม เออเขาทำกันตรงไหนวะ โอ้โห มาจอดในนี้แหละแม่ง นี่หรือเปล่าใช่ปะ งานทุบอิฐ อะไรคุณต้องถือค้อนก่อน ถือค้อนก่อน อ่ะฮะ ลากลงมา นี่เอ้า ทำอะไรอ่ะ ทุบแม่งเลยกด E อ่ะ อ๋อให้ไปส่งตรงนี้โอเค ฮึบ ฮึบ ไงต่อ กำลังจัดเก็บอิฐ คุณได้รับอิฐบล็อกหนึ่งอัน ทุบทุบ โอเคแล้วก็เอาไปส่งเหมือนเดิม อ๋อได้อย่างอื่นด้วย แร่คริสตัล แต่งานนี้เงียบมากเลยอ่ะมันไม่มีคนมาทำเลย ส่วนใหญ่งานที่ทำง่ายสุดก็น่าจะเป็นไอ ให้อาหารแพนด้าแล้วก็ เก็บอุกกาบาตอะ งานนี้เงียบมากเลยเคว้งเลยครับดูไม่มีใครมาทำเลยนะมีผมอยู่คนเดียว โคตรเงียบอะครับ เออ เออ
พี่ย่าไปไหน พี่ย่า ไปไหนลูก ย่าไม่มี
อืม ตอนนี้มีกี่อันแล้วเนี่ย ตอนนี้ มีอิฐบล็อกอยู่8ก็ง่ายอยู่นะฮะ แต่ว่ามันไม่มีคนมาทำไง10 อันได้ละ ต้องแบบใจเย็นๆเลยอะ คืองานพวกเนี้ย <laughs> รีบไม่ได้ ไปเรื่อยๆ และที่สำคัญนะ ไม่รู้จุด process ด้วย process อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ ต้องขับรถวนหาแล้วไหมเนี่ย น่าจะอยู่ข้างในเนี้ยแหละ อ่ะ วนไปวนมา อ่ะ ฮึบ ใส่2อัน โคตรเงียบอะครับ บรรยากาศก็ โอ้โห ฝนก็จะตก ตอนนี้กี่อันละ ตอนนี้ประมาณ ไหนวะ 22 อัน เอาเรื่องนะ ใช้เวลาพอสมควรเลย ได้1อัน โอ้ ดีงาม อ่ะ ฮึบ มันน่าจะแบบว่าได้ทีละหลายๆอันเนาะ มันได้ทีละอัน 2 อัน 2 อัน มีไหมแบบ5อัน 10 อันเงี้ย ฮึบ ฮึบ ใช้เวลาอย่างน้อยประมาณ 15-30 นาทีได้อะงานเนี้ย เอาเรื่องอะ ไม่ได้ดอกไม้ด้วยอะ ตอนนี้กี่อันแล้ว ตอนนี้30แล้ว ได้1อัน โอ้ ดี ฮึบ อย่างเงียบแบบไม่มีใครมาทำเลย หรือว่างานมันได้เงินน้อยหรือเปล่า ก็เลยไม่ค่อยมีคนมา มันอาจจะใช้เวลาทำนานก็ได้ เช้าแล้วเหรอ ได้2อัน เออ เกียร์ละเกียร์ละ40แล้ว เสร็จแล้วเราก็ต้องตามหา จุดโปรเซก ในแผนที่มันจะมีบอกปะวะ มีเหรอ นี่ไง นี่ ไป สวัสดีครับ จอด ฮึบ ประมาณสัก20ครั้งได้อ่ะ อ๋อ คุณได้อุปกรณ์สร้างบ้าน โหนี่เป็นงานแรกเลยเนี่ย คือจะไม่เคยมาทำอ่ะ มันมีงานเยอะมากอ่ะ เดี๋ยวก็ต้องไปเรื่อยๆ เอาให้รอบเมืองไปเลย 5รอบ 6รอบ 7รอบ 8แล้ว 9 10 11แล้ว ให้ไวครับ ให้ไว เดี๋ยวต้องขับรถเข้าเมืองไปเติมน้ำมันเอง16แล้ว 17 18โอ้ เร็วหน่อย เร็วหน่อย วัยรุ่น วัยรุ่นใจร้อนอ่ะ20 พอแล้ว ยังไม่หมดอีกหรอ มีใครมา มีคนมา ใช่ปะ โอ้ โอ้รถแรง โอ้โห แรงเกิน โอเค ได้อุปกรณ์สร้างบ้านมาแล้ว น่าจะเอาไปขาย ไป เดี๋ยววนกลับไปขายแล้วกัน ต้องแวะไปเติมน้ำมันก่อน เอาตะกี้เช้าหรือเย็นว่ามืดแล้ว ปั๊มอย่างนี้ เหลือ 20% อ๋อ ดิฟ โอ้โห เปิดไฟหน่อย เปิดไฟสูงแล้วกัน โอ้ เส้นทาง ไปได้ปะ โอ้โห สูงแล้ววะ ยักษ์รถ ดิฟ เกือบหมดเหลือ 17% เส้นทางต่อไปก็คือเราต้องเข้าเมือง ขาย ไปแล้วเต็มถังแล้วเสียไป56 บาท ตรงนี้ก็ปั๊มนี่หว่า เส้นทางนี่สุดยอดมาก โอ้ดิฟ ไม่ไกลมาก2 กิโล 2 กิโลครึ่ง ไม่ได้เก็บค้อนเลย เก็บค้อนก่อน ใครมา ดูซิว่าจะได้สักเท่าไหร่ ดิฟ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 เอ้าโอ้ชิบหายโอ้โหยับยับยับโอ้ชนเสาไฟด้วย โอ้แม่งชนทุกเสาเลย โอ้ชนรถเขาเยอะเดี๋ยวก็มีเรื่องอีก โอเคล็อกรถก่อน ขาย โอ้ได้800อ่ะเยอะอยู่นะ ปกติไปแพนด้าได้มัน600อ่ะ โอเค ก็สำหรับ EP ที่3กับการ ทุบอิฐบล็อกก็ได้เงินมา800บาทนะก็เยอะกว่า2 EP ที่แล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะฮะและเราเจอกันใน EP ที่4นะฮะว่าผมจะไปทำงานอะไรต่อ เพราะว่ามันมีเยอะมากบอกตรงเยอะจริงคือ เยอะจริงอะแบบว่าโคตรเยอะดูดิเยอะ ทำไงก็ประมาณสักอีกสัก20งาน30งานอะมาดูกันว่าผมจะได้มอไซค์มาไหมซื้อมอไซค์มาไหม โอเคครับแล้วเราเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย